สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเรียนเลขกับครูผึ้งเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ มาเรียนรู้ในเรื่องของ power set นะคะ power set คืออะไรนะคะ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะนักเรียน power set นะคะ power set ของ set A หมายถึงเซตของสับเซตทั้งหมดของเซต A หรือกล่าวได้ว่าคือเซตที่ประกอบด้วยสมาชิกที่เป็นสับเซตทั้งหมดของเซต A นะคะ ดังนั้นเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นะคะ P วงเล็บด้วย A นะคะ ดังนั้น power set ของเซต A นะคะ ก็คือเซตของสับเซตทั้งหมดของเซต A นั่นเองนะคะ หรือเรียกง่ายๆก็คือเซตที่ประกอบด้วยสมาชิกที่เป็นสับเซตทั้งหมดของเซต A นั่นเองนะคะ power set เป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะนักเรียน เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะกำหนดให้เซต A นะคะ จงหา power set ของเซต A นะคะ และจำนวนสมาชิกของ power set ของเซต A นะคะ ดังนั้นตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ โจทย์กำหนดเซต A มาให้นะคะ ซึ่งเซต A เท่ากับสัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือสัญลักษณ์ของเซตว่างนั่นเองนะคะ ดังนั้นนักเรียนก็จะเห็นว่าเซตว่างนั้นนะคะ คุณครูเคยได้สอนนักเรียนแล้วนะคะ เซตว่างก็คือเซตที่ไม่มีสมาชิกนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าเซต A นะคะ เป็นเซตที่ไม่มีสมาชิกนะคะ ดังนั้นจำนวนสมาชิกของเซต A ก็คือศูนย์ตัวนั่นเองนะคะ ถ้าเขียนให้อยู่ในรูปของสัญลักษณ์ก็คือ n วงเล็บ A เท่ากับศูนย์นั่นเองนะคะ เพราะเซต A ไม่มีสมาชิกนะคะจำนวนสับเซตทั้งหมดของเซต A นะคะ คุณครูก็ได้สอนแล้วในคราวที่แล้วนะคะว่าจำนวนสับเซตทั้งหมดของเซต A นะคะ เราสามารถหาได้จาก สอง ยกกำลัง n นะคะ ซึ่ง n ก็คือจำนวนสมาชิกของเซต A นั่นเองนะคะ ดังนั้นนักเรียนจะเห็นว่าเซต A ไม่มีสมาชิก หรือจำนวนสมาชิกของมันคือศูนย์ตัวนั่นเองนะคะ ดังนั้นจำนวนสับเซตทั้งหมดของเซต A ก็หาได้จาก สอง ยกกำลังศูนย์นะคะ ซึ่ง สอง ยกกำลังศูนย์ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งสับเซตนะคะ ดังนั้นสับเซตของเซต A นะคะ ก็จะต้องมีอยู่หนึ่งสับเซตนะคะ ซึ่งเซตที่เป็นสับเซตของทุกเซตนะคะ นักเรียนก็คงจะทราบกันดีแล้วว่าคือเซตว่างนั่นเองนะคะ ดังนั้นสับเซตทั้งหมดของเซต A ก็คือเซตว่างนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าสับเซตทั้งหมดของเซต A นะคะ มีอยู่หนึ่งสับเซตคือเซตว่างนะคะ ดังนั้น power set ของเซต A นะคะ จะต้องมีสมาชิกเป็นสับเซตทั้งหมดของเซต A นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็จะเห็นว่าสับเซตทั้งหมดของเซต A นะคะ จะมีแค่ หนึ่ง สับเซตนะคะ ก็คือเซตว่างนะคะ นักเรียนก็เขียนเซตว่างนะคะ power set ของเซต A นักเรียนก็เขียนเครื่องหมายวงเล็บปีกกานะคะ เราก็จะได้ว่าเซตนี้นะคะมีสมาชิกคือเซตว่างนั่นเอง ซึ่งเซตว่างก็คือสับเซตทั้งหมดของเซต A นะคะ ดังนั้น power set A เราก็จะได้เซตที่มีเซตว่างเป็นสมาชิกนั่นเองนะคะ นั่นคือจำนวนสมาชิกของเซต power set A นะคะ ก็หาได้จาก สอง ยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ เราก็จะเห็นว่า power set ของเซต A นั้นนะคะ มีสมาชิกเพียงแค่ หนึ่ง ตัวก็คือเซตว่างนั่นเองนะคะ ดังนั้นจำนวนสมาชิกของ power set ของเซต A ก็เลยได้เท่ากับ หนึ่ง ตัวนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่สองนะคะกำหนดให้เซต B นะคะ ดังนี้นะคะ จงหา power set ของเซต B และจำนวนสมาชิกของ power set ของเซต B นะคะ ดังนั้นจากโจทย์นะคะ ให้เซต B มานะคะ ดังนั้นสมาชิกของเซต B นะคะ ประกอบไปด้วยนะคะ ตัวแรกที่อยู่ในเครื่องหมายวงเล็บปีกกาก็คือ A นะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า A เป็นสมาชิกของเซต B นะคะ ถัดจาก A ก็จะเห็นเครื่องหมายวงเล็บปีกกาที่มี B ข้างใน นั่นก็คือเซตนี้นะคะ มี B เป็นสมาชิกนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็จะเห็นว่าสมาชิกของเซต B มี สอง ตัวนะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย A นะคะ และนะคะเซตที่มี B เป็นสมาชิกนะคะ ดังนั้นสมาชิกของเซต B นะคะ จะมีอยู่ สอง ตัวนั่นเองนะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของสัญลักษณ์ก็คือ n วงเล็บ B นะคะ มีค่าเท่ากับ สอง นั่นเองนะคะ ดังนั้นจำนวนสับเซตทั้งหมดของเซต B นะคะ ก็หาได้จาก สอง ยกกำลัง n n ก็คือจำนวนสมาชิกของเซต B ดังนั้นจำนวนสมาชิกของเซต B ได้ สอง เราก็จะได้ สอง ยกกำลัง สอง นะคะ ซึ่ง สอง ยกกำลัง สอง ก็มีค่าเท่ากับ สี่ ดังนั้นสับเซตทั้งหมดของเซต B ก็จะได้ทั้งหมด สี่ สับเซตนั่นเองนะคะ สับเซตทั้งหมดของเซต B ก็จะประกอบไปด้วยตัวแรกนะคะ ที่เป็นสับเซตของเซต B นะคะ เซตที่เป็นสับเซตของทุกเซตก็คือเซตว่างนะคะ นักเรียนคงจำการหาสับเซตทั้งหมดได้นะคะ ถัดจากนั้นนักเรียนก็เอาสมาชิกนะคะ ตัวแรกก็คือ A นะคะ มาเขียนในเครื่องหมายวงเล็บปีกานะคะ ถัดจาก A ก็คือสมาชิกตัวที่สอง ก็คือเซตที่มี B เป็นสมาชิกนะคะ เป็นสับเซตนักเรียนก็ใส่เครื่องหมายวงเล็บปีกาอีกรอบนะคะ และสับเซตตัวสุดท้ายก็คือตัวมันเองนะคะ ก็คือนำสมาชิกทั้งสองตัวมาเขียนด้วยกันนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายวงเล็บปีกานะคะ ดังนั้นสับเซตทั้งหมดของเซต B เราก็จะได้ทั้งหมด สี่ สับเซตนะคะ ดังนั้น power set ของเซต B นะคะ power set ของเซต B ก็จะต้องมีสมาชิกเป็นสับเซตทั้งหมดของเซต B นะคะ วิธีการง่ายๆ นักเรียนก็นำสับเซตทั้งหมด ของเซต B นะคะมาเขียนก่อนนะคะเราก็นำสับเซตทั้งสี่สับเซตของ B นะคะมาเขียนนะคะตัวแรกก็คือเซตว่างนะคะตัวที่สองก็คือเซตที่มี A เป็นสมาชิกนะคะตัวที่สามก็คือเซตที่มีเซตที่มี B เป็นสมาชิกนะคะและตัวสุดท้ายก็คือเซต B นั่นเองนะคะนำสับเซตทั้งสี่สับเซตของ B มาเขียนนะคะ power set ของเซต B นะคะนักเรียนก็ใส่เครื่องหมายวงเล็บปีกกานะคะคลุมอีกทั้งหมดนะคะเราก็จะได้เซตที่มีสมาชิกเป็นสับเซตทั้งหมดของเซต B นะคะนักเรียนก็จะเห็นว่า power set ของเซต B นะคะก็จะมีสมาชิกเป็นสับเซตทั้งหมดของเซต B นั่นเองนะคะนั่นคือจำนวนสมาชิกของ power set ของเซต B นะคะเราก็จะได้อยู่สี่ตัวซึ่งก็ได้จากสองยกกำลังสองนั่นเองนะคะมีค่าเท่ากับสี่ตัวนะคะเพราะสมาชิกของ power set ของเซต B นะคะคือสับเซตทั้งหมดของเซต B นั่นเองซึ่งสับเซตทั้งหมดของเซต B มีสี่ตัวนั่นเองนะคะเราสามารถหาสับเซตทั้งหมดได้โดยการหาสองยกกำลัง n นั่นเองนะคะ n ก็คือจำนวนสมาชิกของเซต B นะคะจำนวนสมาชิกของเซต B ได้สองตัวดังนั้นสับเซตทั้งหมดของ B ก็จะได้สี่สับเซตดังนั้นจำนวนสมาชิกของเซต power set ของเซต B ก็จะได้สี่ตัวนั่นเองนะคะต่อไปนักเรียนมาดูตัวอย่างที่สามนะคะกำหนดเซต C ให้นะคะเซต C แบบนี้คือเซตที่อยู่ในรูปของเซตแบบบอกเงื่อนไขนั่นเองนะคะจงหา power set ของเซต C และจำนวนสมาชิกของ power set ของเซต C นะคะดังนั้นนะคะเขากำหนดเซต C มาให้นะคะในรูปของเซตแบบบอกเงื่อนไขนะคะนักเรียนก็ต้องมาพิจารณาก่อนว่าเซต C มีสมาชิกเป็นอะไรบ้างนะคะดังนั้นนะคะเซต C นะคะเป็นเซตประกอบด้วยสมาชิก x นะคะโดยที่ x เป็นสมาชิกของ i บวกนะคะ i บวกก็คือจำนวนเต็มบวกนั่นเองนะคะและสองน้อยกว่า x และ x น้อยกว่าหกนะคะดังนั้นถ้าเขียนเซต C นะคะในรูปของเซตแบบแจกแจงสมาชิกนะคะเซต C จะต้องมีสมาชิกเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะที่มากกว่าสองและน้อยกว่าหกดังนั้นนักเรียนก็จะเห็นว่าจำนวนเต็มบวกที่มากกว่าสองและน้อยกว่าหกก็จะประกอบไปด้วยสาม สี่ และห้านะคะดังนั้นนักเรียนก็จะเห็นว่า C มีสมาชิกสามตัวนั่นเองนะคะซึ่งประกอบไปด้วยสาม สี่ ห้านะคะดังนั้นสมาชิกของ C นะคะก็จะประกอบไปด้วยสาม สี่ และ ห้า นั่นเองนะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของสัญลักษณ์จำนวนสมาชิกของเซต C มีอยู่ สาม ตัวก็จะได้ n วงเล็บ C เท่ากับ สาม นั่นเองนะคะ ดังนั้นจำนวนสับเซตทั้งหมดของเซต C นะคะ เราก็จะหาได้จาก สอง ยกกำลัง n n ของเราก็คือสมาชิกของเซต C มีอยู่ สาม ตัวก็จะได้ สอง ยกกำลัง สาม มีค่าเท่ากับ แปด สับเซตนั่นเองนะคะดังนั้นเราก็มาหาสับเซตทั้งหมดของเซต C ก่อนนะคะ ซึ่งจะต้องมีทั้งหมด แปด สับเซตนั่นเองนะคะ ดังนั้นเซตที่เป็นสับเซตของทุกเซตนะคะ ตัวแรกก็คือเซตว่างนั่นเองนะคะ ถัดจากเซตว่างนักเรียนก็นำสมาชิกของเซต C ตัวแรกมาเขียนก็คือ สาม นะคะ เป็นสับเซตนักเรียนก็ใส่เครื่องหมายวงเล็บปีกานะคะ ถัดจาก สาม สมาชิกตัวที่สองก็คือ สี่ เป็นสับเซตนักเรียนก็ใส่เครื่องหมายวงเล็บปีกานะคะ ถัดจาก สี่ ก็คือ ห้า นะคะ เป็นสับเซตนักเรียนก็ใส่เครื่องหมายวงเล็บปีกานะคะ นำแต่ละตัวมาใส่ในเครื่องหมายวงเล็บปีกาเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็จับคู่นะคะ โดยนำวงที่หนึ่งหรือตัวที่หนึ่งจับคู่กับตัวที่สอง นั่นก็คือ สาม และ สี่ นะคะ เป็นสับเซตนักเรียนก็เขียนในเครื่องหมายวงเล็บปีกานะคะ จากนั้นจับตัวที่หนึ่งคู่กับตัวที่สามนะคะ นั่นก็คือ สาม และ ห้า นั่นเอง เป็นสับเซตก็เขียนในเครื่องหมายวงเล็บปีกานะคะ ถัดจากนั้นก็จับระหว่างวงที่สองหรือตัวที่สองคู่กับตัวที่สามนะคะ ก็จะได้ สี่ และ ห้า นะคะ เป็นสับเซตนักเรียนก็เขียนในเครื่องหมายวงเล็บปีกานะคะ ตัวสุดท้ายก็คือตัวมันเองนะคะ ก็คือนำสมาชิกทั้งสามตัวนะคะ คือ สาม สี่ ห้า มาเขียนในเครื่องหมายวงเล็บปีกานะคะ เราก็จะได้ว่าสับเซตทั้งหมดของเซต C นะคะ มีอยู่ แปด สับเซตดังนี้นะคะ ดังนั้น power set ของเซต C ก็จะต้องมีสมาชิกเป็นสับเซตทั้งหมดของเซต C นะคะ นักเรียนก็เขียนสับเซตทั้งหมดของเซต C ก่อนนะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยดังนี้นะคะ เซตว่างนะคะ เซตที่มี สาม เป็นสมาชิกนะคะเซตที่มี สี่ เป็นสมาชิกนะคะ ก็คือเอาสับเซตทั้งหมดของเซต C มาเขียนนั่นเองนะคะ เซตที่มี ห้า เป็นสมาชิกนะคะ เซตที่มี สาม และ สี่ เป็นสมาชิกนะคะ เซตที่มี สาม และ ห้า เป็นสมาชิกนะคะ แล้วก็เซตที่มี สี่ และ ห้า เป็นสมาชิกนะคะ ตัวสุดท้ายก็คือเซตที่มี สาม สี่ และ ห้า เป็นสมาชิกนะคะนี่คือสับเซตทั้งหมดของเซต C นะคะ power set ของเซต C จะต้องเป็นเซตของสับเซตทั้งหมดของเซต C นั่นเองนะคะ ดังนั้นจะต้องมีสมาชิกเป็นสับเซตทั้งหมดของเซต C นักเรียนก็เขียนเครื่องหมายวงเล็บปีกานะคะ คลุมทั้งหมดนะคะ เราก็จะได้ว่าเซตนี้นะคะ มีสมาชิกเป็นสับเซตทั้งหมดของเซต C นั่นเองนะคะ ดังนั้นจำนวนสมาชิกของเซต power set ของเซต C นะคะ ก็หาได้จาก สอง ยกกำลัง สาม นะคะ จะมีจำนวนสมาชิกเท่ากับจำนวนสับเซตทั้งหมดของเซต C นั่นเอง ซึ่ง สอง ยกกำลัง สาม ก็มีค่าเท่ากับ แปด ตัวนั่นเองนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่า power set C มีสมาชิกเป็นสับเซตทั้งหมดของ C อยู่ แปด ตัวนั่นเองนะคะ ดังนั้นจากตัวอย่างที่ หนึ่งถึงสาม นะคะ นักเรียนหลายๆคนก็จะสังเกตเห็นนะคะ เหมือนเหมือนกับคุณครูนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะสังเกตเห็นนะคะ นั่นก็คือเนื่องจากนะคะ power set ของเซต A นะคะ จะมีสมาชิกที่ประกอบด้วยสมาชิกที่เป็นสับเซตทั้งหมดของเซต A นะคะ ดังนั้นเมื่อกี้นี้นักเรียนก็คงจะเห็นแล้วว่า power set นะคะของเซตแต่ละเซตนะคะ จะต้องมีสมาชิกเป็นสับเซตทั้งหมดของเซตนั้นเองนะคะ ดังนั้นจำนวนสมาชิกของ power set A นะคะ จึงเท่ากับจำนวนสับเซตของเซต A นั่นเองนะคะ นั่นก็คือจำนวนสมาชิกของ power set ของเซต A นะคะ ก็หาได้จาก สอง ยกกำลัง n วงเล็บด้วย a นะคะ ก็คือ สอง ยกกำลังจำนวนสมาชิกของเซต A นั่นเองนะคะ หรือเขียนให้อยู่ในรูปของสัญลักษณ์ก็จะได้ n วงเล็บ p วงเล็บด้วยเซต A นะคะ มีค่าเท่ากับ สอง ยกกำลัง n วงเล็บด้วย a นั่นเองนะคะ จากตัวอย่างข้างต้นนะคะ นักเรียนคงจะมีความรู้ความเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับ power set แล้วนะคะ ดังนั้นเพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างก่อนทำแบบฝึกหัดนะคะกำหนดให้เซต A ดังนี้นะคะ เขาให้นักเรียนหา power set ของเซต A นั่นเองนะคะ ดังนั้นนักเรียนจะหา power set ของเซต A ได้ นักเรียนก็จะต้องหา subset ของเซต A ให้ได้ก่อนแต่ก่อนที่นักเรียนจะหา สับเซตของเซต A นะคะ นักเรียนก็จะต้องรู้ก่อนว่าสมาชิกของเซต A มีกี่ตัว นั่นก็คือจะต้องรู้จำนวนสมาชิกของเซต A นั่นเองนะคะ ดังนั้นจากโจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาให้เซต A มา เราก็ต้องมาพิจารณาสมาชิกของเซต A ก่อนนะคะ ดังนั้นเซต A อยู่ในรูปของเซตแบบแจกแจงสมาชิกนะคะ สมาชิกของเซต A ก็คือตัวที่อยู่ในเครื่องหมายวงเล็บปีกกานั่นเองนะคะ นักเรียนก็จะเห็นตัวแรกคือ x นะคะ ถัดจาก x ก็จะเป็นเครื่องหมายวงเล็บปีกกาที่มี y และ z อยู่ด้วยกันนะคะ เมื่อพิจารณาสมาชิกของเซต A แล้ว นักเรียนก็จะเห็นว่าเซต A มีสมาชิกอยู่ สอง ตัวนั่นเองนะคะ ดังนั้นสับเซตทั้งหมดของเซต A นะคะ ก็จะหาได้จาก สอง ยกกำลังสองนะคะ ซึ่ง สอง ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ สี่ นะคะ ดังนั้น power set A ก็จะต้องมีสมาชิกเป็นสับเซตทั้งหมดของเซต A อยู่ สี่ ตัวนั่นเองนะคะ วิธีการนักเรียนก็หาสับเซตทั้งหมดของเซต A ก่อนนะคะ เซตที่เป็นสับเซตของทุกเซตนะคะ ก็คือเซตว่างนะคะ ดังนั้นสับเซตตัวแรกของเซต A ก็คือเซตว่างนะคะ ถัดจากเซตว่างนักเรียนก็นำสมาชิกที่คุณครูวงกลมไว้นะคะ ตัวแรกก็คือ x นะคะ เป็นสับเซตนักเรียนก็เขียน x ลงในเครื่องหมายวงเล็บปีกานะคะ จากนั้นสมาชิกตัวที่สองก็คือวงเล็บปีกานะคะ ที่ประกอบไปด้วย y และ z นะคะ เป็นสับเซตนักเรียนก็เขียนเครื่องหมายวงเล็บปีกาอีกรอบนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้สับเซตแล้วสามตัวนะคะ ตัวสุดท้ายก็คือตัวมันเองนะคะ จะต้องเป็นสับเซตของตัวมันเองนะคะ นั่นก็คือนักเรียนนำสมาชิกทั้งสองตัวมาเขียนด้วยกันนะคะ แล้วเขียนลงในเครื่องหมายวงเล็บปีกานะคะ เราก็จะได้ตัวมันเองเป็นสับเซตของตัวมันเองนั่นเองนะคะ ดังนั้นเซต A นะคะมีสับเซตทั้งหมดสี่สับเซตนะคะ Power Set A ก็จะต้องมีสมาชิกเป็นสับเซตทั้งหมดของเซต A นะคะ นักเรียนก็เขียนเครื่องหมายวงเล็บปีกานะคะ คลุมสับเซตทั้งหมดนะ ดังนั้นก็จะได้ว่า power set ของเซต A มีสมาชิกเป็นสับเซตทั้งหมดของเซต A ดังนี้นะคะจำนวนสมาชิกของ power set ของเซต A นะคะ ก็จะต้องได้จำนวนสมาชิกเท่ากับจำนวนสับเซตของเซต A นั่นเอง นั่นก็คือหาได้จาก สอง ยกกำลังสองนะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับสี่ตัวนั่นเอง นักเรียนก็จะเห็นว่า power set A นะคะ มีสมาชิกเป็นสับเซตทั้งหมดของ A อยู่สี่ตัวนั่นเองนะคะ ต่อไปดูตัวอย่างที่สองนะคะ เซต B นะคะ อยู่ในรูปของเซตแบบบอกเงื่อนไขนะคะ B เป็นเซตประกอบด้วยสมาชิก x นะคะ โดยที่ x เป็นสมาชิกของ P นะคะ ซึ่ง P ก็ใช้แทนเซตของจำนวนเฉพาะนั่นเองนะคะ ดังนั้น x จะต้องเป็นจำนวนเฉพาะและ สอง น้อยกว่า x และ x น้อยกว่า เก้า นะคะ ดังนั้นถ้าเขียนเซต B ในรูปของเซตแบบแจกแจงสมาชิกนะคะ สมาชิกของเซต B จะต้องเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ และจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะที่มีค่ามากกว่า สอง และน้อยกว่า เก้า นะคะ ดังนั้นนักเรียนก็จะเห็นว่าจำนวนเฉพาะที่มากกว่า สอง และน้อยกว่า เก้า ก็คือตัวแรกก็คือ สาม นะคะ ถัดจาก สาม ก็คือ ห้า นะคะ ถัดจาก ห้า ก็คือ เจ็ดนะคะ ดังนั้นนักเรียนก็จะเห็นว่าจำนวนเฉพาะที่มากกว่า สอง และน้อยกว่า เก้า นะคะ มีอยู่ สาม ตัวนั่นเองนะคะ นั่นก็ประกอบไปด้วย สาม ห้า เจ็ด นั่นเองนะคะ ดังนั้นเซต B นะคะ มีสมาชิกทั้งหมด สาม ตัวนะคะ สับเซตทั้งหมดของเซต B นะคะ ก็จะต้องได้เท่ากับ สอง ยกกำลัง สาม นะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ แปด นั่นเองนะคะ ดังนั้นสับเซตของเซต B จะต้องได้ทั้งหมด แปด สับเซต นั่นก็หมายความว่า power set ของเซต B ก็จะต้องมีสมาชิกเป็นสับเซตทั้งหมดของเซต B อยู่ แปด ตัวนั่นเองนะคะ ดังนั้นวิธีการนักเรียนก็หา สับเซตทั้งหมดของเซต B ก่อนนะคะ ดังนั้นสับเซตตัวแรกของเซต B แน่นอนเซตที่เป็นสับเซตของทุกเซตก็คือเซตว่างนะคะ จากนั้นนักเรียนก็นำสมาชิกตัวแรกนะคะก็คือสามนะคะเป็นสับเซตของเซต B นักเรียนก็เขียนสามลงในเครื่องหมายวงเล็บปีกานะคะ ถัดจากสามตัวที่สองก็คือห้านะคะเป็นสับเซตเขียนลงในเครื่องหมายวงเล็บปีกานะคะ ถัดจากห้าก็คือเจ็ดนะคะเป็นสับเซตเขียนลงในเครื่องหมายวงเล็บปีกานำสมาชิกมาเขียนลงในเครื่องหมายวงเล็บปีกาทีละตัวเสร็จแล้ว นักเรียนก็จับคู่นะคะ โดยคู่แรกนะคะก็คือสมาชิกตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองนะคะก็จะได้สามและห้านะคะเป็นสับเซตก็เขียนลงในเครื่องหมายวงเล็บปีกานะคะ จากนั้นตัวที่หนึ่งกับตัวที่สามนั่นก็คือสามและเจ็ดนะคะเป็นสับเซตเขียนลงในเครื่องหมายวงเล็บปีกานะคะ จากนั้นก็คือตัวที่สองกับตัวที่สามนั่นก็คือห้าและเจ็ดนะคะเป็นสับเซตเขียนลงในเครื่องหมายวงเล็บปีกานะคะสับเซตตัวสุดท้ายก็คือนำสมาชิกทั้งสามตัวนะคะก็คือสาม ห้าและเจ็ดนะคะเป็นสับเซตก็เขียนลงในเครื่องหมายวงเล็บปีกานั่นก็คือตัวมันเองเป็นสับเซตของตัวมันเองนะคะดังนั้นนักเรียนก็จะได้สับเซตทั้งหมดของเซต B มีอยู่แปดตัวนะคะ power set ของเซต B นะคะก็คือเซตที่มีสมาชิกเป็นสับเซตทั้งหมดของเซต B นักเรียนก็เขียนเครื่องหมายวงเล็บปีกกาคลุมทั้งหมดนะคะก็จะได้ว่าเซตนี้มีสมาชิกเป็นสับเซตทั้งหมดของเซต B นั่นเองนะคะดังนั้นจำนวนสมาชิกของ power set ของเซต B ก็หาได้จากสองยกกำลังสามเท่ากับแปดตัวนั่นเองนะคะนักเรียนก็จะเห็นว่า power set B มีสมาชิกเป็นสับเซตทั้งหมดของ B นะคะแปดตัวนั่นเองนะคะนักเรียนคงจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ power set แล้วนะคะ power set ก็คือเซตของสับเซตทั้งหมดนะคะดังนั้นสมาชิกของ power set จะต้องเป็นสับเซตทั้งหมดของเซตนั้นนั่นเองนะคะเพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ power set มากขึ้นนะคะนักเรียนลองไปทำแบบฝึกหัดที่เจ็ดดูนะคะโดยสามารถดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ที่คุณครูให้ไว้นะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอพบปะกับนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในเนื้อหาถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ